เดี๋ยวก็จะเสียใจทีหลังนะ อืม อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล
สิบหกลำลุงเสือทำแป๊บหนึ่ง ลำน้อยลำใหญ่
มันสิซ่าน้ำเจาะหูนละ
อ่ะ ลุงช่างมาอยู่ลุงเสือก็ทำแทนได้
ยังท่านเข้าใจได้
ยังไม่ท่านจะเข้าใจ
แต่ว่าเฮ็ดเบิ่งก่อนจักอันก่อน
เห็ดจักอันหนึงตัวอย่างก่อน เดี๋ยวเข้าไป
ห้อยข้างละอันบ่
ใช่
อ้าวปีที่ผ่านมาที่ผ่านมาลุงเสือไม่เคยเห็นบอ
ไม่ได้ทำแบบนี้
บ่บ่ได้มาเด้
แต่ว่าไอ้ซุ่มซุ่มไม่อ้อเขาเห็ดนะ
คนบ่ได้ค่อยมาเด้
ซุ่มไม่อ้อเขาเห็ดเขาตอกเขาตอกไม้ บัดแล้วบัดแล้วมัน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 ก็เป็นอย่างนี้
อืมอืม
ปีที่แล้วไม่ได้ใช้ไม้ไผ่ใช่ไหม
ไอ้นั่นไม่ใช้ไม้ไผ่ไงปีที่แล้วเขาทำปีกายนะเขาเห็ดตุง
ปีก่อนหนูมั้ง
เขาห้อยตุงนะนะปีเมื่อกี้นี่ฮะมันเป็นไอ้
เห็นแต่หอยแต่ตามมัน
เอ อนั่นละ
เห็นแต่หอยอยู่ใน เต้นนะ
อันนี้ ร้อยไส้ขวาเลยเนี่ยปุ๊
ใช่
ป๊าดไม่ธรรมดาเนี่ยลุงเสือเนี่ย
นั่นแหละ ยึดแน่นเปี้ย
แม่นเอียด
มาเลย
เอา
ไปมาดูกล้องให้หนูหน่อย
บ่บ่ได้ หั่นบ่
ดูกล้องให้หน่อย
ดูบ่เฮ็ดแนวนี้ไหมผูกแนวนี้คันจะให้ดู
บ่ สมมุติสมมุติ
โอ้เฮ็ดสมมุติซะก่อน
สมมุติสมมุติให้เบิ่งภาพ
เอา
ว่ามันจะเป็นในทรงแบบนี้นะเท่าที่หนูเข้าใจที่ป้าพูดนะ นี่ สมมติเด้อ เป็นนั่นเลย เป็นอะไร
มันก็เป็นแนวนี้ตัว
โอเคป้าแล้วยังไงเห็นอันนี้ละ
ทายไปให้ระเบิงที่ล่ะ
เอา
เออ
ลายก็มี
นี่นี่ละลูกเสือ
ทำทำสองสองฝากข้างแค่นี้เหรอ
ถ่ายให้แน่
ทายบ่ได้
ถ้าถ้าหากว่าอยากได้ฟรีก็ต้องเจาะหูเทิง
มานี่ถ่ายเอง
ฮะ
รวมกันบ่
ถ่ายให้แน่ถ่ายภาพนี่แหละ
ในไลน์ใช่ไหม
บอสถ่ายนั่นนี่คอยกดกดโทรศัพท์ล่ะ ถ่ายแบบนี้
มองไม่เห็นเลย
เห็นอย่าบอกกดโทรศัพท์
ย้อนแสงบ่
แบบนี้ล่ะคอยเว้าค่ะแม่น กดแชะเลย กล้องค่อยมืด โอเค
ส่งให้ป้าดูตามดิ
แต่ค่อยคิดว่าแบบนี้เท่าที่หนูคุย
แล้วก็เอาไปวางไว้ตรง ตรงแท่นบันไดลงเหรอ
แล้วก็ ใช่บันไดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่แหละ
อ่าหน้าหน้าหน้า
นี่แหละ
แล้วเข้าใจแล้ว
เมนเมนเมน
อ่าลองไปลองถาม
เมนเมนเมน อ่ะสต็อกไว้ก่อนสต็อกสต็อก
จะต้อง
อืม
เขาหิ้วของมา ถ้าก็ตั้งไปใช้ไว้ก่อนแล้วจังสิอันนี้
พอนะ
มาเดี๋ยวมา
ลุงเสือ
ดีเลย
ตัดไม้ห้อยโมบายอ่ะ
บ่น้อยโพดบ่บ่น้อย
โมบาย
มันสิน้อยอีหยัง
เนาะ บ่โอ้
ขอความ
โว้
จังแล้ว
ช่วยเหลือ ได้เบิร์ดได้เบิร์ดคะแนนมันได้ความยาวค่ะ
มันสิมันบ่ได้
บ่
มันแห้งแต่บ่ได้อันนั้นขุดหลุมอันนั้น
อ่อนเนาะ
แม่ขุดหลุมได้
เราเอาแสลงขุดหลุมกันนะ
เอออะไรได้ก็เอาไปเลย นี่นะคะเราก็
เขียนตีนแล้วบ่ยาย
หืม
ขอแรงลุงเสือเลื้อยไม้นะคะ
ดึงออกอันปิวมันน่ะ
โอ้
ฮะ บ่ขอบ่ได้เอาขอที่
ลุงเสือนี่เหมือนบักบิ๊กเนาะ
ตรงตรงข้างใต้มันบ่เป็นเพอดอกเพื่อเฮามันขุดอีก
ฮะ เอาเอามันขอไว้นะ
อืม เอามันเป็นข้อนั่นแหละ ค่อยเข้าใจว่าเราว่าแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ
ไม่อย่าว่าได้เฮ็ดแล้วบ่ถือ
คือ
แก้ไขอีกบ่ได้เลย
คือคือโทษ
เอา
โอ้ปุ๊ทำอะไร
ไว้กลับ
สาม
อืมเอามา
แล้วก็อู่
ครบ ครบครบกับเบิดใหม่กับเศร้าตัว
ฮะ
โย่ สิบหกสิบหกสิบหก
มาเขียนก่อนจะ
อันนู้นแสดงว่าเหลือใช่ไหมปุ๊
อันนั้นมันสั้นเหย
เออเดี๋ยวค่อยจะเอาไปทำข้างปัว
มันน่ะยังละมีแนวอีกอยู่
ไม่แนวผูกผ้าอีกเนาะ
สิบหกอัน เธอไปนั่นนั่นแล้วถูกต้องแล้ว
เดี๋ยว
เฮาก็สิได้ไปขุดหลุมแล้วก็สิได้ตั้งแล้วเอามาห้อยแบบนี้
อืม
มันจะได้เสร็จเป็นงานงานไปห้อยแล้วก็ร้อยใบโพ แล้วก็จะมีสองข้างมันอย่างนี้แต่ปลาก็ ดึงหน้าแล้วก็ห้อยใบโพลงมา อืม แม่นแล้วล่ะแค่นี้ละ คือละ
ไม่อ่อน
แน่นตึกเลยอ่ะ
นี่นะคะ
แม่ว่าหันระวัง
ถ้าทำแบบนี้
เราต้องมัดให้มันพอกัน
ปุ๊เอาไว้รอบบันไดสองทิศทางเลยใช่ไหม
ก็นั่นแหละก็คือ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ตรงตรงตรงองค์ปู่นะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันเหรอ
สองสี่หก สองสี่ หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก
บนล่างบ่ บนล่างบ่
ใช่ บนล่างแล้วก็จะดึงเอ็น หรือลวด
ก็บนล่างแล้วมันแจมสิบหกอัน
แล้วก็ร้อยใบโพลงมา ร้อยใบโพลงมา
ถ้าเอาฝั่งเดียวมันก็แปด
อืม
ใช่สิบหกมันบอกสิบหก
โอ้โห ลุงเสือเอ้ยขี่ม้า ขาวมาช่วย เลื่อยไม้แขวนตุง
อันนี้แล้วแล้วไปเอาออก
แล้วก็เพิ่มเพิ่ม เหยียบก็ได้สั่นเนาะ
ตัวนี้สาม อะไร
เหยียบ
เสียดายเนาะตัดมาสั้นกัน
เขาว่าเข้าใจว่ามันอันนี้แต่บ่แม่น
เปียนี่นะฮะ
ไม่ไม่เอาเอาเบอร์ทางนี้ทางไปทางนอกตรงนี้จะได้
อ่ะ เอฟ ซี จ้าก็นี่นะคะก็จะเอาแขวนตุงเอาไปแขวนอยู่ตรง อ่า ข้างล่างข้างบนแล้วก็จะแขวนใบเงินใบทองลงมานะคะ มองก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะวันนี้ลุงเสือมาช่วย ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี ถ้าลุงเสือมาช่วยทำวันนี้เสร็จเดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะตั้งเสาเลยนะคะ เอฟ ซี ก็เราก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่รอแล้วไม่รอใครแล้วนะคะสวทำแล้วนะคะทำแล้วนะอ่ะคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับ อย่าผลิตภัณฑ์ปลาร้านัว อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บนะคะอย่าลืมนะคะ ไปไปดูลุงเสือต่อนะคะทีคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ อะไรเหรอ
ไปเอาขาตั้งกล้องไปไหน